เสียงอันไพเราะของเครื่องดนตรีไทยที่ถูกบรรเลงโดยน้องๆเยาวชน จากต่างครอบครัวต่างสถาบัน แต่มารวมกันได้เพราะมีเครื่องดนตรีไทยเป็นสื่อกลาง อยู่กันที่บ้านดนตรีไทยคุณพระอโยธยาแห่งนี้ สถานที่ที่เปรียบเป็นดังศูนย์บ่มเพาะต้นกล้าทางดนตรี โดยครูเก่ง พรเทพสุขอุดม ผู้ที่สานต่อมรดกดนตรีไทยบ้านคุณพระอโยธยา และยังเป็นผู้เสริมสร้างพรสวรรค์ อีกทั้งยังดึงเอาความสามารถและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเด็กๆออกมาได้ พร้อมทั้งปลูกฝังรากเหง้าความเป็นไทยให้เด็กๆ ได้เรียนรู้และซึมซับถึงจารีตประเพณีอันดีงาม ผ่านพิธีไหว้ครูทุกครั้งก่อนเริ่มต้นการเรียนค่ะ
อ่าสวัสดีครับ บ้านดนตรีไทยคุณพระอโยธยานี่ก็คือมาจากบ้าน วงปีพาท ครับสสุขอุดมสืบทอดกันมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่ส่วนวงคุณพระเนี่ยครับก่อตั้งมาได้ สี่ห้า ปีละผมเปิดสอนดนตรีไทยตรงนี้นะครับมา ยี่สิบ ปีเริ่มตั้งแต่เด็กสี่ขวบขึ้นไปจนถึงเรียนเรียนมหาลัยเลยอัตราจังหวะชั้นเดียวท่อนที่หนึ่งนะ สองรอบ การเรียนก็จะมีการเรียนกลุ่ม เป็นเดี่ยวเป็นแบบ private การเรียนแบบทางออนไลน์ก็มีเทคนิคในการเรียนดนตรีไทยของผมก็คือ ฝึกซ้อมเยอะๆเทคนิคในการหัดก็คือจะติวเป็นทีละคนเริ่มตั้งแต่การจับไม้เทคนิคอย่างไรอะไรครับช่วงฝึกซ้อม คือเราก็จะฝึกแบบจริงจังคือจะติวกันตัวต่อตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกิดเกล้าธิพันธ์ ชื่อเล่นชื่อก้าว อยู่โรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยาครับ เครื่องดนตรีที่ผมเล่นระนาดเอกระนาดทุ้มครับ เหตุผลที่อยากเล่นก็คือดูคลิปใน YouTube ครับ เป็นคลิปของครูป๋อมบอยไทยครับ แล้วผมอยากจะตีระนาดได้เหมือนครูป๋อมครับ ผมก็เลยขอเรียนครับ เพลงที่ผมอยากจะตีนะครับ เป็นเพลงจีนขิมใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนักปราชญ์พัฒนพิรพงศ์ชื่อเล่นชื่อฮาคิมครับ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนสาวิทครับ ทีแรกผมอยู่ที่บ้านครับ เห็นน้าตีระนาดอยู่ ผมก็เลยเห็นว่ามันน่าสนุกดีครับ ก็เลยลองไปฝึกกับน้า น้าก็สอนครับระนาดนะครับไพเราะแล้วก็สามารถฝึกสมาธิสำหรับคนที่แบบเป็นสมาธิสั้นก็สามารถมาเรียนได้ครับ เวลามาเรียนที่บ้านครูเก่งครับ ก็สนุกครูเก่งบางทีก็มาสอนเพลงอะไรใหม่ๆให้ครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่จะไปประกวดอย่างเงี้ย ก็จะให้ลองฝึกซ้อมแบบเป็นตัวของตัวเองแบบฝึกเดี่ยวๆอะครับ ผมจะเน้นตีให้แบบชัดๆนะครับ จับไม้สวยๆ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติพัฒน์ยานันท์ชื่อเล่นชื่อฟีโน่อยู่โรงเรียนเทศบาลวัดเขียนครับเออเห็นพี่ๆที่โรงเรียนเล่นผมก็อยากเล่นมันแล้วก็มาขอแม่ครับระนาดของของเล็กแล้วก็ทุมครับ สนุกครับ ชอบเสียงของครับประกวดชนะเลิศอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับชนะเลิศที่หนึ่งที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชากรนวลจันทร์ชื่อเล่นชื่อปันปันค่ะเอ่อเล่นระนาดเอกแล้วก็ระนาดทุ้มแล้วก็ของมอญค่ะ ครูเก่งเคยไปสอนที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็ชอบดนตรีไทย ก็เลยมาเรียนค่ะ
แววตาแห่งความมุ่งมั่นทุ่มเท ถูกส่งผ่านฝีไม้ลายมือของน้องๆ ที่ทำให้เราได้เห็นว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก การได้มีเครื่องดนตรีไทยเป็นสื่อกลาง ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักความรับผิดชอบ มีวินัย ฝึกสมาธิ ที่สำคัญคือการได้เสริมสร้างทักษะทางด้านดนตรีไทย ที่จะเป็นความสามารถพิเศษที่อยู่ติดตัวของน้องๆ ให้สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ
เด็กที่มาเรียนนะครับก็จะมีหลายแบบซนก้าวร้าวติดมือถือเออมาอยู่กับผมเนี่ยคือเราได้มาฝึกเรียนดนตรีไทยแล้วเนี่ยมีสมาธิขึ้นนิ่งขึ้นก็ห่างจากเกมด้วย
เรื่องที่เห็นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องมีสมาธิมีระเบียบมีวินัยขึ้น จากการที่มาเรียนดนตรีไทย การมีกรรมที่มีมาเล่นดนตรีไทยเนี่ยมีการฝึกซ้อม เวลาที่เขาจะไปเล่นโทรศัพท์ ติดพวกสื่อโซเชียลเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง เขาก็จะมาสนใจอยู่กับดนตรี
อันดับแรกเลยคือน้องเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้น น้องนิ่ง น้องมีสมาธิ แล้วก็มีความคิดที่ที่เกินกว่าเด็กในอายุ ไล่เลี่ยกัน คือเหมือนกับว่าเขาจะคิดไปในระดับหนึ่งแล้ว สามารถตัดสินใจเองได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะให้เยาวชนชาวไทยนะครับ อนุรักษ์ดนตรีไทยเอาไว้นะครับ เพราะว่า ดนตรีไทยเนี่ยเป็นสมบัติของชาตินะครับ อยากจะให้อนุรักษ์คงอยู่ต่อไปครับ
ดนตรีไทยเป็นสิ่งที่คนไทยคิดค้นขึ้นมาครับ ตั้งแต่ช้านานแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนให้หันมาเล่นดนตรีไทยกันครับ
อยากให้ทุกคนมาเล่นดนตรีไทย ไปถึงลำดับชาติครับ
ก็อยากให้มีคนมาเรียนดนตรีไทยเยอะๆค่ะ จะได้สืบสานดนตรีไทยให้เยอะๆ
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่เยาวชนไทย ยุคใหม่นะครับมีความสนใจ นะครับอยากเล่นดนตรีไทยมากขึ้นมีการต่อยอดในการเรียนดนตรีไทยตามโรงเรียนต่างๆสถาบันต่างๆพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจครับ
นอกจากความเก่งของเด็กๆบ้านดนตรีไทยคุณพระอโยธยาแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ คือน้องๆทุกคนมีหัวใจของการอนุรักษ์ เห็นถึงคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมมรดกความเป็นไทย อีกทั้งยังนำไปต่อยอดด้านการแข่งขัน จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศด้านดนตรีมาครองในหลายรายการ และน้องๆบางคนยังได้รับโอกาสให้ได้ไปแสดงภาพยนตร์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีไทยอีกด้วยค่ะ สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ สมกับเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในเครื่องดนตรีไทย สานพลังซอฟต์พาวเวอร์ด้านดนตรี และอนุรักษ์มรดกความเป็นไทยให้คงอยู่ไว้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ